สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Med Yourday นะคะ เย้ ก็ วันนี้นะคะเป็นวันสิ้นปีแล้วของปี 2021 เนาะวันที่ 31 ธันวาคม ก็คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปี 2021 เนาะจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้ว รู้สึกใจหายอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ รู้สึกใจหายอยู่อะที่แบบว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปีใหม่ละ วันนี้วันสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกว่า ปีนี้อัพคลิปค่อนข้างจะน้อยเนาะ อัพคลิปค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะคะ แล้วแบบ อ่ะสิ้นปีแล้วแบบ สิ้นปีวันนี้นะคะเมนนุ่นก็จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะออกไปเที่ยวผ่อนคลายสักหน่อยก่อนที่จะแบบว่าขึ้นปีใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นจากชื่อคลิปเลยนะคะ จะเป็นคลิป A Day with me นะคะ ก็จะเป็น1วันกับเป็นนุ่นว่าแบบสิ้นปีไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตอนช่วงท้ายคลิปจะมีการแบบว่า recap เนาะ มีการ summarize ว่าแบบ ปีนี้เกิดเหตุการณ์อะไรที่มันพีคๆ หรือว่าเกิดประทับใจ หรือว่าแบบเจอเรื่องอะไรที่มันแบบสุดๆบ้างในปีนี้นะคะ ก็จะมา recap กันก่อนที่จะ ขึ้นปีใหม่ เนาะ แล้วก็คือตอนนี้นะคะ เตรียมพร้อมที่จะไปแบบว่าจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็ แมสเรียบร้อยกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะอ้อเดี๋ยวให้ดูเอาท์ฟิตก่อนว่าวันนี้เราแต่งตัวยังไงไปนะคะ นี่นะคะจะเป็น เอาท์ฟิตของเราเองนะคะ ก็ กระเป๋าออกก่อน ก็ที่จริงอันนี้ไม่ใช่กระโปรงนะคะ จะเป็นกระโปรงบวกกางเกงเขาเรียกไงอะกระเปงเหรอ นั่นแหละเป็นกระโปรงบวกกางเกงนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวกัน งั้นก็ไปกันเลยดีกว่า
อยากรู้อะ
ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่บนรถเตรียมตัวจะไปเที่ยวแล้วนะคะ ก็ในรถตอนนี้นะคะ จะมีเรา แล้วก็คุณแม่ แล้วก็คุณพ่อขับรถค่ะ วันนี้มีเรา3คนนะคะ แต่เรากำลังจะไปรับเพื่อนของเราอีก2คนมาร่วมทริปในครั้งนี้ของเราด้วยค่ะ คุณมี่ สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว <laughs> เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราไปรับเพื่อนๆทั้งสองของเรากันเลยนะคะ โอเค เงียบ โอเค ตอนนี้สมาชิก2คนของเราขึ้นรถมาแล้วนะครับปิดหน้าทำไม
เขิน
<laughs> ฮัลโหล เซฮายหน่อย โบกมือ โบกมือ ตอนนี้เราอยู่ชมปลาคาเฟ่นะคะ คนก็น่าจะค่อนข้างเยอะพอสมควร มีปลาคาร์ฟด้วย มีปลาคาร์ฟด้วยค่ะ Say hi หน่อยเร็ว Say hi Say hi หน่อย Say hi กล้องหน่อย
ยังไงทำยังไง
โบกมือโบกมือ เออ <laughs> โอ้ทุกคนปลาเยอะมาก มีให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ถ้าจะไม่ผิดจะอันละ20นี่ปลาเต็มเลย ทุกคนมาแล้วอย่าลืม safety first นะคะ ร้อนมากคนเยอะด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไป นี่นะ ฮะ ไหน ไหนสั่งอะไรกัน แหม โอ้ ทีเดียวได้ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดแหลมเสด็จนะคะ เรามาแวะถ่ายรูปกันก่อนที่จะไปกินข้าวเย็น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  นี่เสียงดีมาก อยากถ่ายเหรอจ๊ะ
ไม่
<laughs> ทุกคนดู ว้าว ทะเลตอนวันสิ้นปี คือมันดีมาก
คนเยอะเวอร์
อ้าว เพื่อนเขินกล้องอ่ะทุกคน เพื่อนมันไม่ยอมถ่ายด้วย
อะไร
<laughs> โอ๊ย เนี่ยเห็นไหมมันเขินจนมันใช้กำลัง
เธอมันนางขี้เมา
เฮ้ยของขายเยอะอยู่นะทุกคน นี
กินได้แค่บางร้านนะมึง
่ ใช่ ก็คือแบบของเต็มเลยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมานั่งชิลกันริมทะเลด้วยอะไรด้วย นะมีกางเต็นท์ด้วยเหรอ
เออใช่กางเต็นท์ได้
ก็แบบจะมีแบบเอาเสื่อนะคะ มากางกัน เอาเสื่อมาปู เอาเต็นท์มากางอะไรอย่างนี้
เราต้องออกจากตัว
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
ไม่รู้
เราอยู่หาดแหลมเสด็จใช่ไหม รูปสวยไหม
ไม่สวยอ่ะ
พูดเลย <laughs> อยู่ไหนคะตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรี
เราอยู่ส่วนไหนของจันทบุรี
ส่วนที่เป็นทะเล
แล้วทะเลส่วนไหนมีตั้งหลายส่วนนี่เลยเป็นทะเล
ไม่รู้สิแหลมเสด็จมั้ย
อ้าว <laughs> เอาแหลมเสด็จมั้ง มีมั้งนะใช่ค่ะเราอยู่กันที่แหลมเสด็จ ค่ะ คุณพ่อเป็นคนพาเรามานะคะ <laughs> ฮะ ทะเล พ่อทำ MV หน่อยเร็วถ่ายอยู่ <laughs> โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่ทะเลเห็นทะเลกันแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ของวันสุดท้ายที่เราจะมาแวะ ก็คือแวะกินอาหารเย็นที่ร้าน ท่าเรือลุงหมีซีฟู้ด นะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านท่าเรือลุงหมีซีฟู้ดกับ เหมือนเดิม ทำไมทำหน้างั้นน่ะ ถ่าย vlog อยู่นะเนี่ยทำไมทำหน้าอย่างนี้ ไม่รู้ว่าถ่าย vlog หนูจะเอาวันนี้แหละหนูจะเอาวันนี้แหละอยู่ในคลิปด้วย <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็ส่วนที่ผ่านมานะคะ มันจะเป็นส่วนของ A Day with me เนาะก็คือ วันสิ้นปีแม่นุ่นไปไหนมาบ้างนะคะ ไปกับใครไปทำอะไรมาบ้างเนาะก็จริงๆแล้วนะคะ plan ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกเราจะไปคาเฟ่ที่ชื่อว่าขนมบ้านที่รักแต่ว่า เห็นรถเยอะมากๆเลยนะคะ มันไม่มีที่ถ่ายรูปเลยคือรถจอดเต็มมากนะคะ แล้วก็คิวรอขนมรอเครื่องดื่มเนี่ยเยอะมาก ก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาที่อื่นนะคะ สรุปก็เลยมาจบที่ร้านชมปลาคาเฟ่นะคะทุกคน ก็คนยังเต็มอีกนะคะ แต่ว่าก็ยังน้อยกว่าร้านแรกเนาะ เราก็เลยไม่ได้ถ่าย vlog อะไรเก็บไว้ขนาดนั้นนะคะ แต่จะมีถ่ายรูปมาบ้างก็แปะรูปไปให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัว A Day with me เนาะ แล้วก็พอเสร็จจากคาเฟ่เนี่ยเราก็ไปแบบว่าขับรถเล่นๆนะคะ แถวๆริมทะเลเนาะ แล้วก็ลงไปถ่ายรูปริมทะเลบ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ไปแวะกินข้าวเย็นกันที่ร้านท่าเรือลุงหมีซีฟู้ดนะคะ จะบอกว่าร้านอร่อยมากนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายตอนกินไว้ เพราะว่ามันถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนเนาะ แม่นุ่นก็เลยคิดว่า ไม่ถ่ายละกันพักผ่อนก็คือพักผ่อนนะ แต่ว่ามีการเก็บบรรยากาศมาให้ดูบ้างนะคะ ก็คือแต่บอกว่าอร่อยจริงนะคะ ไปลองกันได้ search ใน Google Map ใน Facebook แล้วก็หากันเลยทุกคน มันอร่อยมากจริงๆนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ A Day with Me จบไปนะคะ อย่างที่บอกเลย part นี้นะคะ จะเป็น part สุดท้ายของคลิปแล้วก่อนจะส่งท้ายกันไปในปีต่อไปนะคะ part นี้จะเป็นช่วงของการ recap นะคะ recap ชีวิตในช่วงปี 2021 ตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลย แล้วเป้าหมายของปีหน้าเนี่ยเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราจะมา recap ชีวิตกันเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป recap กันเลยทุกคน เย้ ก็ recap ชีวิตนะคะ ก็คือ ตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยมันแตกต่างจากปีที่แล้วยังไง ก็คือปีที่แล้วกับปีนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่เมนุ่นไม่ได้ไปเหยียบมหาลัยเลยนะคะ ไม่ได้ไปเรียนที่มหาลัยเลย ไม่ได้แบบว่ากลับมหาลัยเลย คือแค่ไปขนของกลับ อันนี้ไม่ถือว่ากลับนะ ก็คือ แค่ไปขนของกลับอะไม่ได้ไปเรียนที่มอเลยนะคะทุกคน คือปีที่แล้วอะปี 63 มันยังได้ไปเรียนประมาณ 4 เดือนเนาะ แล้วก็ค่อยกลับ แต่อันเนี้ยคือเฟลมากๆนะคะ เป็นเรื่องที่เสียใจที่สุดในปีนี้เลย คือการที่ไม่ได้กลับไปเรียนเลยนะคะ เราไม่ได้มีโอกาสเจอเพื่อนนะคะ เจอเพื่อนใหม่ใน sec ได้ทำความรู้จัก ได้ make friend กัน ไม่ได้พูดคุยกับอาจารย์แบบว่าตัวต่อตัวเนาะ แบบ face to face เวลาถามอะไรสงสัยอะไรก็สามารถยกมือถามได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี moment แบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าการเรียนออนไลน์โหดจริงๆนะคะ ถ้าจะให้ถามว่าโหดขนาดไหน คือเมนนุ่นน่ะไม่ได้ถ่ายตัวเองตอนร้องไห้ไว้นะ แบบตอนแบบโอ้โหท้อๆอะไรเงี้ย แต่เมนนุ่นร้องไห้ให้กับการเรียนออนไลน์ปีเนี้ยเยอะที่สุด เยอะมากๆ ก็คือปีที่แล้วอะแบบเราก็ยังได้เรียนที่ห้องใช่ไหมคะ เรายังได้เรียนที่ห้องอยู่ เราเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่ปีเนี้ยคือหนักจริงๆ เพราะว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนเลย และ เรารู้สึกว่าเราเรียนไม่รู้เรื่องอะทุกคน มันเป็นความน้อยใจตัวเองก็แบบพยายามเรียนทำไมเรียนไม่รู้เรื่องเลยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ เราแบบ โหร้องไห้บ่อยมากกับเรื่องเรียนนะคะ ก็อันเนี้ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่เสียใจที่สุดในปีนี้ แล้วก็เรื่องที่ดีนะคะ ที่แบบว่าตัวเองดีขึ้นจากปีที่แล้ว เมนุ่นคิดว่าตัวเองควบคุมอารมณ์ได้มากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ เมนุ่นมีการคิดก่อนที่จะพูดมากกว่าปีที่แล้วมากเลย ก็คือเราคิดก่อนว่า เอ้ย เราพูดอย่างนี้จะดีป่าวะ เรามีการคิดก่อนนะคะ แต่ถ้าปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนๆเนี่ยเราอาจจะพูดไปเลยนะคะ จนเรามานึกได้ทีหลังว่าเราไม่ควรพูดแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ดียิ่งขึ้นกว่าปีที่แล้ว อ่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะ สิ่งที่แบบว่าเมนุ่นรู้สึกว่าตัวเองพัฒนามาได้อย่างดีนะคะ ก็คือ เมนุ่นมีการอ่านหนังสือนะคะ แบบว่านิดๆหน่อยๆเนาะ คือปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้อ่านหนังสือเลย คือไม่ได้แม้แต่หนังสือเรียนอย่างเดียวนะ หนังสือพวกแบบว่าพัฒนาความคิด mindset อะไรเงี้ย เมนุ่นได้อ่านมันมากขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ มันทำให้เมนุ่นเนี่ยรู้มุมมอง ต่างๆได้กว้างมากขึ้นนะคะ เข้าใจคนอื่นได้มากยิ่งขึ้น อันนี้รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาไปในทางที่ดีมาก ในเรื่องของการพยายามที่จะเข้าใจคนอื่น ส่วนข้อที่3นะคะ เมนุ่นรู้สึกว่าตัวเองมีปฏิสัมพันธ์นะคะ กับคนในครอบครัวได้มากขึ้นนะคะ มีการคุยมากขึ้น มีการหยอกล้ออะไรกันมากขึ้นนะคะ ก็กับคุณพ่อคุณแม่ปีนี้นะคะ ก็กวนตีนมาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าทำเพราะรักนะคะ ก็คือกวนตีนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ทุกคนไม่ใช่เป็นเด็กปีนเกลียวหรือว่าไม่เคารพผู้ใหญ่ คือเมนุ่นน่ะก็กวนตีนมีการหยอกล้อคุณแม่บ่อยอยู่แล้วนะคะ ก็มีการปฏิสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะเลย ข้อดีอะเมนุ่นนึกไม่ค่อยออกแล้วแหละ จะมีแต่ข้อเสียมากกว่า เพราะว่าข้อเสียมันก็เยอะอยู่ ข้อเสียนะคะ ข้อแรกเลย เมนุ่นเป็นคนผัดวันประกันพรุ่ง ก็คือปีนี้ยังคงผัดวันประกันพรุ่งอยู่ ก็คือเราคิดว่า เราจะทำอันนี้แหละ แต่เราก็ผัดไปเรื่อยนะคะจนสุดท้ายเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ทำเลย หรือว่าบางทีก็อาจจะแบบทำแต่ไม่ทันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ควรจะต้อง improve ควรจะต้องได้รับการแก้ไขในปีต่อๆไปนะคะ แล้วก็ข้อที่2เมนนุ่นเป็นคนที่รำคาญง่ายค่ะ คือปีนี้รู้สึกว่าตัวเองรำคาญกับอะไรหลาย ๆ อย่างได้ง่าย จนบางทีเราอาจจะหงุดหงิดอะอาจจะหงุดหงิดแบบกับคนอื่นไปด้วยนะคะเราอาจจะเอาอารมณ์ของเราไปลงที่คนอื่นมากขึ้นด้วย อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้อง improve เหมือนกันนะคะ ต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองมากกว่านี้ คือเมนุ่นอะดีขึ้นในเรื่องของการจัดการอารมณ์นะคะ มากกว่าปีที่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุดก็คือยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง ก็พยายามจะปรับอยู่นะคะ แล้วก็ข้อที่3เมนุ่นยังจัดการตัวเองได้ไม่ดีค่ะ ยังไม่โฟกัสกับเรื่องที่ควรโฟกัส อย่างเช่นแบบเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย เมนุ่นยังให้ความสำคัญกับอย่างอื่น แทนที่จะเป็นความสำคัญตรงหน้าหรือว่างานตรงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้ก็คือเราไม่ได้เรื่องการโฟกัสนะคะ ก็ต้องแก้ไขในปีต่อไป แล้วก็ เรื่องที่3แล้วใช่ไหมอะเรื่องที่4นะคะ ในเรื่องความมีวินัย เมนุ่นพูดตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมคะ ถ้าใครจำได้ ถ้าใครติดตามใน IG ทุกคนจะรู้ว่าเมนุ่นพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักบ่อยมากนะคะ ก็คือพูดถึงการลดน้ำหนักบ่อยมากนะคะ ถามว่าลดไหม คือเมนุ่นลดนะคะ มีการแบบคุมอาหาร แล้วก็มีการออกกำลังกายด้วย แต่ถามว่าต่อเนื่องไหม <laughs> มันไม่ต่อเนื่องเท่าที่ควรนะคะ เมนุ่นขาดความมีวินัย ก็แบบหยุดหยุดไปบ้างนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันควรจะต่อเนื่อง ไปเลยนะคะ ก็อันเนี้ยก็คือ เป็นสิ่งที่ต้อง improve อีกเหมือนกันนะคะ เราไม่ควรหาข้ออ้างให้กับตัวเอง เราไม่ควรแบบว่าผัดไปเรื่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ทั้งแย่แล้วก็ดีผสมกันไป คือมันก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะหมด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดี <laughs> นะคะ ก็ในเรื่องแย่ๆมันก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่นั่นแหละค่ะ ก็เป็นปีที่สุดหลายเรื่องเลยเหมือนกัน เป็นปีที่ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ยังเจ็บปวดนะคะ ก็ เพราะเจ็บปวดนั่นแหละค่ะถึงได้เรียนรู้เนาะ ก็มีการเรียนรู้อะไรมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ตอนต้นปีนะคะ มีการเสียน้ำตาให้ความรักเนาะ เป็นการ ปีนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรักที่ค่อนข้างจะ เปลี่ยนมากเลย เพราะว่าตอนต้นปีนะคะ มีแฟนแต่ว่าพอแบบเดือนมีนาเป็นต้นไปก็กลายเป็นคนโสดนะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะทางความรักไปนะคะ แล้วก็โสดยาวมาจนดันปลายปี ปลายปีคืออะไรก่อน หัวปลีปะกล้วย <laughs> ไม่ใช่นะคะ เอาจริงๆนะคะ ทุกคน เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง แล้วเราก็ได้รับ แล้วก็เราก็เสียอะไรบางอย่างในทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ ปีนี้แม่นุ่นก็ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลย เจอผู้คนใหม่ๆนะคะ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็คนเก่าๆที่บางทีก็อาจจะหล่นหายไป โดยที่เราไม่ทันได้รู้ตัวนะคะ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่านะคะ ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือเราอยากจะขอโทษทุกคนนะคะ ใครก็ตามที่เราเคยทำไม่ดีไว้ ที่เราเคยพูดไม่ดี ที่เราเคยทำให้เจ็บปวดมาก่อน ที่เราไม่สามารถรักษาทุกคนเอาไว้ในปีนี้ได้ เราต้องขอโทษจริงๆนะคะ เราอาจจะพยายามไม่มากพอเราอาจจะยังดีไม่พอเองซึ่งเราก็จะแก้ไขในส่วนตรงนั้นของเราไป ในปีต่อๆไปนะคะแต่ยังไงเราก็ยังขอให้คุณมีความสุขแล้วก็เติบโตอย่างดีเสมอ นะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังอยู่กับเราขอบคุณจริงๆนะคะปีนี้ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเยอะมากนะคะรวมทั้งคลิปอะไรต่างๆเมนุ่นอาจจะอัพน้อยนะคะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยก็จะมีการจัดการตารางนะคะจัดการเวลาในเรื่องของการอัพคลิปตัดคลิปแล้วก็ทำคอนเทนต์มากขึ้นให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นเพราะว่าเราเองก็อยากจริงจังกับตรงนี้เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เมนุ่นชอบนะคะจะจริงจังกับมันมากขึ้น นะคะแล้วก็ ยังไม่หมดนะคะขอบคุณ follower ทุกคนนะคะก็ที่แบบว่าคอยให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ support กันมาเสมอนะคะถ้าไม่มีทุกคนก็จะไม่มีเราในวันนี้ด้วยถ้าไม่มีทุกคนเราจะไม่มีทางได้เติบโตขึ้นมาเป็นเราในทุกวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะทั้งคนที่ยังอยู่คนที่เพิ่งเข้ามาและคนที่จากไปทุกคนล้วนมีผลในการเติบโตของเมนุ่นทางนั้นเลยนะคะประมาณนี้ค่ะก็การ recap ได้จบลงแล้วนะคะตั้งเป้าปีหน้านะคะสิ่งที่ต้องทำเม็ดนุ่นจะ จัดการตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะเม็ดนุ่นจะต้องจัดการเวลาตัวเองได้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของเวลางานเวลาเรียนต่างๆนะคะแล้วก็ เม็ดนุ่นจะต้องประหยัดเงินนะคะเพราะว่าจะต้องไปอยู่หอที่มหาลัยแล้วจะต้องมีการจัดการเรื่องเงินเรื่องเวลาให้ดียิ่งขึ้นจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย ทุกวันเพื่อให้รู้ว่าตัวเองใช้อะไรไปแล้วนะคะแล้วก็เมนุ่นจะต้องระวังคำพูดทุกครั้งเวลาจะพูดอะไรจะมีการคิดตลอดนะคะ แล้วก็เมนุ่นต้องทำสิ่งที่สำคัญก่อนนะคะก็คือจะต้องโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสิ่งที่มันสำคัญก่อนแล้วค่อยไป ทำอย่างอื่นที่มันสำคัญรองลงมานะคะส่วนสิ่งที่อยากทำเมนุ่นคิดว่าเมนุ่นอยากลองเรียนภาษาอื่นๆเพิ่มนะคะแล้วก็เมนุ่นอยากที่จะ ไปเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะแบบว่าออกไปเปิดหูเปิดตากับที่ใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ลืมบอกเลยที่บอกว่าอยากเรียนภาษาเพิ่มนะคะภาษาที่เมนุ่นอยากลองเรียนศึกษาเพิ่มเนี่ยจะเป็นภาษาดัชนะคะภาษารัสเซียแล้วก็เยอรมันเมนุ่นไม่รู้ว่าในปีหน้าเมนุ่นจะศึกษาได้ประมาณกี่ภาษาแต่ว่าเมนุ่นก็จะศึกษาให้ได้ค่ะอย่างน้อยคือเราจะต้องได้ภาษาแบบเพิ่มอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เมนุ่นอยากทำ ก็ประมาณนี้เมนุ่นยังนึกถึงสิ่งที่อยากทำไม่ออกนะคะสิ่งที่อยากทำยังนึกไม่ออกจริงๆก็น่าจะประมาณนี้ จะต้องบอกลากันแล้วนะคะทุกคน เป็นปีที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายนะคะจริงๆก็คือ ยินดีด้วยนะคะทุกคน ทุกคนผ่านมาได้อีกปีแล้ว ทุกคนเติบโตแล้วก็เข้มแข็งกันมากๆนะคะ ใครที่ suffer กับปีนี้มากร้องไห้กับปีนี้เยอะเมนุ่นขออวยพรให้ปีหน้าทุกคนร้องไห้น้อยลง แล้วก็ยิ้มให้มากขึ้นนะคะ ขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสุขสำหรับทุกคนเลยนะคะ ก็เมนุ่นหวังว่าเมนุ่นจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เรามาสู้ไปด้วยกันอีกหลาย ๆ ปีเลยนะคะ แล้วก็อะไรไม่ดีทิ้งเอาไว้ในปีนี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ปีหน้า ก็เราทำ YouTube มาได้ประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะคะ ดีใจที่ได้ทำแล้วก็ดีใจที่ทุกคนยังคงติดตามนะคะ ก็ขอให้ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณเท่านี้ค่ะสำหรับปีนี้เจอกันใหม่ในปีหน้านะคะ ทุกคนหวังว่า จะมีชีวิตที่ดี เติบโตอย่างดี ไม่เจ็บปวดและมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย Happy New Year ค่ะ